EP940 ศาลพิพากษาว่า ในคดีอาญา ทนายไม่มีอำนาจเซ็นลายมือชื่อเป็นโจทก์ แม้นในแบ่งใบแต่งทนายความจะมอบอำนาจให้ฟ้องก็ตาม และเมื่อปรากฏว่าปรากฏความผิดพลาดในฟ้องขึ้นแล้ว โจทก์มิได้ขอแก้ให้ถูกต้องกับยืนยันตลอดมา ดังนี้ศาลหาควรให้โจทก์แก้ฟ้องไม่ คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 435/2483 สำนักพระราชวังโดย พญาชอช้างโจทก์ ขุนชอช้างจำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องจำเลยหาว่าเบิกความเท็จ ปรากฏฟ้องของโจทก์มีแต่ทนายลงลายมือชื่อ ส่วนโจทก์ไม่ได้ลงลายมือชื่อในฟ้อง ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เห็นว่า ฟ้องเช่นนี้เป็นการขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 อนุ 7 พิพากษายกฟ้อง แต่มีผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นายหนึ่งมีความเห็นแย้งว่าควรย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นสั่งให้โจทก์แก้ฟ้องเสียให้ถูกต้องโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาเห็นว่า โจทก์ฟ้องเป็นคดีอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 157 อนุ 7 บัญญัติไว้ชัดเจนว่าฟ้องต้องลงลายมือชื่อโจทก์ แต่ฟ้องโจทก์ในเรื่องนี้มิได้ลงลายมือชื่อโจทก์จึงเป็นฟ้องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อที่โจทก์ว่าโจทก์ได้มีใบแต่งทนายและในใบแต่งทนายให้มีอำนาจยื่นฟ้องด้วยนั้นเห็นว่าไม่เป็นเหตุจะเปลี่ยนแปลงข้อบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว แล้วได้ ส่วนปัญหาที่ว่าศาลจะควรสั่งให้โจทก์แก้ฟ้องเสียใหม่ให้ถูกต้องหรือไม่นั้นเห็นว่า เมื่อปรากฏการผิดพลาดขึ้นในเบื้องต้นแล้วโจทก์มิได้พยายามขอแก้ไขให้ถูกต้องกับยืนยันตลอดมาดังนี้ศาลหาควรสั่งให้โจทก์แก้ฟ้องไม่ พิพากษายืนตามศาลร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือและมี อนุ 7 ลายมือชื่อโจทก์ผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 161 ถ้าฟ้องไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ศาลสั่งโจทก์แก้ฟ้องให้ถูกต้องหรือยกฟ้องหรือไม่ประทับฟ้องมาตรา 161 อนุ 2 วรรค 2 โจทก์มีอำนาจอุทธรณ์คำสั่งเช่นนั้นของศาล ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 ผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาลถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดี ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 177 วรรค 2 ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญาผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท